สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ไปไป
อ้าวไม่ได้ไม่ไปเหรอคะรอบนี้
แบตเตอรี่อยู่ไหน รอรถมารับ
เออ ไปนะคะ เรารถมารับรอรถมารับ
การเดินไปหารถ
ต้องให้รถเด้อ
อ่าป้าออกมาแล้วนะคะป้าออกมาแล้วพร้อมขึ้นรถค่ะ
น้องพ่อคือจีหนาวเนาะแม่เมย์ก็ไม่อยู่แล้ว น้ำมนต์ก็ไม่อยู่โอ้ย
นะคะ คุณตาก็จะไปกับเราด้วยนะคะดีใจจังเลย
อ้าวลุงตาชาญก็จะไปแล้วนี่
เมื่อวานเมื่อวานเขาก็เจ๋งมาเล่นเขาก็เลยมาเล่น เขาก็ เออ น้ำมนต์ก็ไม่อยู่เขาว่าโอมก็ไม่อยู่
เดี๋ยวเราขยับไปนิดนึงนะ
มันมันก็เป็นเงาเงาๆอยู่เลยเนาะตา
เออ มันมันมันก็เป็น มันก็เป็นวิววิวเหมือนเหมือนเราเลยนะ
อ่า แมน
อ้าว
ขนาดตาเขาไปด้วยก็ยังตายังตกใจเลยละเอา
อ่าทุกคนลุงออกมาแล้ว
แม่พีเดี๋ยวเราก็เหงากว่าเดิม
ไป แต่ว่า ดีปะเราเราก็อยู่กับหลานอ่ะเออเราก็อยู่กับหลาน
ไว้เหงาก็เก้าคุณแล้วบางก็ก็เฮาบัดนี้
เหมือนบ้านล้างเราได้บัดนี้
ก็เลย
กกอกจะเป็นบ้านล้างแล้วค่ะต่อไปนี้
แมนเหลือแต่ความทรงจำ
เนาะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหลวงปู่หลวงปู่ยังยังอยู่เหรอ
อ้าว ก็ยังแต่ส่วนนั้นเราจะอยู่ทางนี้ก่อน ให้ตาชาญไปก่อนเด้อ
เออ ก็ดู ก็ดู
มาแล
อยู่รวม้บ้านมันก็มันก็ไม่ไกล
วใบบุญ
ตาขึ้นรถ
กัน มันก็ไม่ไกลกันเลย
ตาขึ้นรถ
ครับคือ
ตาขึ้นรถขึ้นรถค่ะตาเดินทางปลอดภัยเด้อตาเด้อ
ขึ้นรถค่ะตาชาญ
ตาขึ้นรถ
ไปพักกันแล้ว
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บาย
โชคดีเด้อ
ลาแล้วกกอก
โอ้ย
โชคดีเด้อ
ลุงจิมมี่ลาแล้วกกอกนุลาแล้วกกอกบ่
จ้า
โชคดีโชคดีโชคดี
ตาชาญก็เหมือนกันนะคะไปแล้วนะไปพักผ่อนค่ะ
ชาลาแล้วกกอกนะคะ
ตาทิ้งแล้ว
เสียงยังได้ทางนั้น
ปิดประตูเพื่อน
โอ้ปิดประตูอ้าวเฮ็ดไว้แต่ปิดเร็วขนาด
เราจะไปไปนัดกันไปเด้อ
จ้า
เสาร์ที่ค่อยไปป้าบอก
ค่อยวันศุกร์ก็จะไป
ค่ะ
แม่บ้านนะคะ รวมรวมกลุ่มกัน
รวมกลุ่มกันไป
จะไปตำส้มตำที่ที่ใหม่นะ
คนขับหาย
เดี๋ยวต้องให้เมเดย์ทำป้ายร้านรอแล้วนะที่นู่น
โอ้
ร้านแม่ครัวว่าจังสีเด้อ
ไปแม่ครัว
ร้านแม่ครัว
<laughs>
เอาเปิดแล้วครับ ลงมาแล้วครับเอา
ไหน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 ดูลุง
นึกว่าตาชาญเปลี่ยนใจ
ไหนลุงตาชาญเปลี่ยนใจหรือยัง
มาถึงแล้ว เปิดหน่อยเปิดหน่อยลูกเปิดหน่อยเปิดหน่อย
นิดนึงนิดนึง
ยังไม่ครบยังไม่ครบเลย
อะไร
ลาแล้ว
เอ๊ บ๊ายบาย
เพิ่นบอก
บาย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 
ไม่ไม่เรียกใหม่เรียกใหม่นับหนึ่งสองสามตาชาญนะหนึ่งสองสามตาช
บ๊ายบา
ตา
าญ
ย
อ้า
ไปด้วยครับไปด้วยครับตาไปด้วยนะครับ
โอ้ตาชาญไปด้วย
ตาก็ไปหาลูกหาหลานนะครับ ไป
ผม
ผมนั่งนะครับมองนี่นะ
ฮะ อ้าวลุงจะนั่งนะนั่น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 
แล้วนั่งนั่งทับอ่าที่ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
ถ้าหลุดถ้าพลอยบางเงี้ยลูก
บายบายเอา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 เปลี่ยนใจหรือเปล่า
ยัง
บอกแล้วแล้วเราบอกแล้วเราบอกแล้วเราบอก
ฮะ
ให้ลงหรือเปล่าเนี่ยให้ลงบอ
บ่ได้ให้ลง
แล้วเราบอกยังอีก
บอเปิดประตูอะไรเจอพี่เจลง
อีกนาทีนึง
<laughs>
เอาบ๊ายบายไหมบ๊ายบายไหม
บายบายค่ะ
อ้าว
คราวนี้จริง ๆ แล้วนะคะ ลุงไปแล้ว
ไปบ่ หลายรอบมากนะผมนะ
อ่า เอา
อ้าวแม่แม่ไม่ให้ไป
ไปไหม เอ้า ปล่อยไปหรือเปล่าสองสามวันเดี๋ยวพี่เมย์ก็มาส่ง
น้องพลอยก็อยากไปอยู่
อ๋อวันวันวันชุกละหุบค่ะเดี๋ยวไป
ไม่เดี๋ยวรอไปพร้อมเรา
คราวหน้าลุง
มันมันสุกแล้วหุบเหรอ
โอเคนะครับผมก็
ชุกละหุบเสื้อผ้ายังไม่ได้เตรียมเลย
ดูสีดำแถวกางเกงกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหุบกกนไม่ทันนะเนี่ย
น้องพลอยจะร้องไหมวันนี้น่ะ
จะโตเป็นสาวแล้วนะเนี่ยแม่พี
ค่ะเดี๋ยวพาไปตัดผมที่จะเปิดเทอมแล้ว
ขึ้นมหนึ่งป่ะเอ้ย ขึ้นขึ้นอยู่อยู่ปอใดประเดี๋ยวพลอย
ปสี่ค่ะ
ปสี่
โกโก้ไลท์ก็ไปพร้อมกันเลยเหรอ ไปแล้วเมย์ก็ไปแล้วไปแล้วตาชาแล้วนะคะไปแล้วเด้อใบบุญไปแล้วค่ะ
จอดส่งตาชาตรงนั้นนะครับ
แล้วก็จะเป็นคันนี้นะคะตามไป นี่ ลุงจิมนะคะกับนุบ่าวนุ
ค่อยเจอกันเสาร์อาทิตย์
จ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวค่อยเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมย์จะไปสร้างห้องหนึ่งให้พีกับน้องพลอย
เฮ้อได้การเลยวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสาร์อาทิตย์ค่ะ ไปแล้ว
พลอยเปิดเรียนแล้วบ่จ๊ะ
วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
ต่อไปเรามีแผนเรามีแผนว่าจะไปศุกร์เสาร์อาทิตย์กันเหมือนจ่าเอ็ม
จำเงินนี่ครับ
อ๋อ
โอ้แม่ตอมได้ยังมา เอาเห็ดไปฝากไผ่โอ้เอาไปก่อนเห็ดละโงกนะคะ โอ้โหไปแล้วนะคะ
เห็นแล้วโงกเต็มถุงเลย
สามหนึ่งสองเจ็ดกำลังเดินทางไปติดๆเลยแล้วก็จะเป็นช่างพงนะคะ แม่สมอนนี่คงมาท่านได้ไปดอกเนาะ
ไปก็ไปพ่อแม่นี่แหละ
สักเสาร์อาทิตย์บ่
จ้าเพราะว่าเอารถไถรถนั่นไปแต่ว่าน้ำฝนไปเลย
อ้าวก็รถไฟรถมั่นแล้วเนาะ
แต่ว่าน้ำฝนกันไป
ไปแล้วนะคะ เอารถไปขี่ที่นู่นด้วยเวลาการเดินทางจะได้สะดวก
เสือมา
อืมเสือก็มาบ่
เออเสือมา
ไปแล้วนะคะตอนนี้
เอารถไปนอนที่นู่นเอารถไปจอดนอน
เดี๋ยวไปหาน้องพลอยก่อนตำส้มตำแล้วค่ะคราวนี้เพราะว่าเขาไปปะหมดแล้ว น้องพลอยก็อยากจะไปจบกัจะร้องไห้แล้วนะ
เจ้าจะว่าอะไรเด้อก็นิ่มเด้อเดี๋ยวเจ้าสิได้หาแนวมาเหย่าได้
จะได้ไปส่งหมดแรงนี่ได้เนาะนี่ พ่อถ้าน้องพลอยร้องจะไปส่งเลยบ่
ก็ยังมีดแท้ลูกเอ้ย โอ้ยอันตอนนี้น่ะ
ที่หนูไม่ได้ไปไม่ใช่แม่ไม่ให้ไปนะพ่อไม่ให้ไป
กำลัง
อ๋อที่หนูไม่ให้ไปก็ที่หนูไม่ได้ไปก็คือพ่อไม่ให้ไปบ่ลูก โอ้ยพ่อแทนเหงาพ่อบอกว่าจะไม่อยากให้ไปเท่าไหร่
โอ้ยพ่อแทนบอกให้ไปหยังมันทนสิเปิดเทอมมันกระเทิน
อืมเดี๋ยวค่อยไปศุกร์เสาร์อาทิตย์เอา
ไปมือนึงบัดสิมาแล้วมันก็โอ้ยอ่ะอ่ะโชว์ฝีมือบัดนี้เอาตา
โอ้โหโชว์ฝีมือตำ
เอาตา
ไอเดียก็ไม่ได้ไป
ส้มตำ
ไอเดียก็อยู่กับยาย
ใครตำเนี่ย
บอก ไปแต่แม่ตอมเนาะ
จ้า
โอ้ย
เฮ้ย เอาแล
ก็ลีกใส่นาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ๋ย
้วทีนี้
อ่ะ
เอาผงเทผงชูรสใส่หน่อย
อ้าวเป็นแทเป็นแทบัดนี้ยืดใจ
นะครับผมนะ
เออเทผงชูรสใส่ลูก มันจะได้ไม่เด่น
อ้าวผงนัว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  เอาช้อนตวงก็ได้ค่ะลูก
ลีลาลีลานะคะลีลา
ลีลาลีลาลีลา
เอาให้ผมยังอยู่นะลูก
ถ้าให้ผงยังอยู่
เอาใส่แล้วเหรอลูกนั่นน่ะ เอาอีแม่ยังไม่เห็นเลยแหม
มันทัน มันทันลงบ่ลูก
ได้หน่อยเซฟหน่อย
ลงอยู่ลงอยู่เห็นอยู่
เสื้อน้อยเสื้อน้อย
เซฟน้อยเซฟน้อย
อ้าว
แมงวันเหมือนอย่าง
ใส่น้อยเซฟน้อยมาแล้วมันสีกระเด็นใส่ตาหันละ
มันเป็นน้ำบ่
เอาเอานั้นใส่ลูกเออแบบนั้นล่ะ
มันมีน้ำอยู่ในครกมันก็เลยสิแสบตา
อย่าไปเยอะอย่ามันอย่าไปส่องมันในคุก
คนไทยก็ย่านถึกจ้ะ
เอาละเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้
โอ้ยเอาให้มันแซ่บเด้อ
เอามันหมุนแล้ววะลูก
มะเขือนะทีนี้
ตอนนี้มาดูน้องพลอยตำส้มตำนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่มาต่อยช่วยปรุงไหมลูก
พอแล้ว
ให้มาต่อย
ลุงพันธุ์เหรอคะเรียกลุงพันธุ์บ่ ลุงพันธุ์เขาเรียกให้เอาน้ำด้วยจ้า
ทำเลยนะ
อนาคตก็จะไปประกวดนะคะ
ลุงพันธุ์น้ำเจ้าบ่
พี่ชายบอกว่า ฝากจุ๊บทีนึง
โอ้ฝักจุ๊บทีนึง จุ๊บจุ๊บ
จุบน้องพลอยบ่ พี่สายฝากจุบแล้วนะ
เอาปาดมือนะลูก
เอาแล้วค่ะแอดมินน้อยนะคะนี่ตำเราได้บ่นี่
น้องพลอยตามเองเลย
ตามเองเลยเด้อพี่น้องเลย
จักสิแซ่บจักสินัวจักสิจางจักสิเข้ม
ถ้ามันนอกกับญี่ปุ่นก็แบบนี้
เอาแล้วค่ะทางนู้นนะคะนี่
โอ้โหแต่มะนาวอ่ะ
บรรยากาศก็เริ่มเงียบแล้วได้มันไปหมดละ
พอลุงออกจากบ้าน
มันไม่มาต้อยไปแห้งเงียบแล้วบัดนี้
บีบใส่โคกเด้อแม่ใส่ตา
ตอนนี้ยังแม่มาต่อยยังไม่ไปแม่มาต่อยไปวันไหนคะ
แม่มาต่อยไปเสียแล้วก็โอ้ยเหงาแล้ว
ค่ำๆค่ะค่ำๆ
น้องมาต่อยก็เราไปโรงเรียนได้เนาะ
โอ้ทำข้ามแล้วไปคันสุดท้าย
ต่อไปเราต้อง
น้องแรงต้องต้องดู
เลยที่นี่เงียบเลย
บางทีก็ต้องมาไลฟ์สด
ร้านก็เดินไหมแม่
ไม่ค่ะไม่ให้ให้ตากับยายกับมาต่อยอยู่ที่นี่มาต่อยเรียนอยู่ที่นี่ค่ะ
ตรงนี้ได้เอฟ ซี เอ้ยบัดนี้นะ
น้องก็เรียนอยู่ที่นี่
อ๋อตากับยายก็มานอนที่นี่
ค่ะ
บอตาจะมานอนที่นี่บอเออดีมากเลย
หนูจะไม่เปิดร้านขายของอยู่ที่นู่นใช่ไหม
นี่โอ้โหรู้จักมีตามซะด้วยนะผมนะ
ไม่ใช่ร้านขายของค่ะจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
โอ้
เออ นั่นแหละ
ถ้าผมเห็นนี่ผมนึกว่า
ดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยนะคะ
น้ำมันนะผมที่มันเป็นก้อนนะ
ดีใจด้วยค่ะ
คือเนาะ
ดีใจด้วยนะคะซูเปอร์มาร์เก็ต
แม่จะเป็นคนขายอาหารเด้อ
แม่เป็นคนขายอาหารตามสั่ง
เออแม่แม่
ไม่แม่นะ
แม่เป็นผู้ใหญ่
เป็นขายอาหารตาม
แม่
ก็จะไปเปิดร้าน
สั่ง
แม่จะไปขายแบบอาหารปิ้งย่างแต่เช้าไปตลาดดึกก็ไปนู่นเลย
ตำเหลี่ยมแล้วครับผม
ใกล้อยู่เด้แม่
ตำวิกชนเหลี่ยม
ใกล้ตลาดบ่ใกล้สกลนครบ่
จะได้กิน
โอ้สุดยอด
ไม่ไม่ได้ใกล้สกลนคร
จักสีแซ่บสีนัวล่ะ
ไปซื้อตลาดไหนล่ะ
ใกล้อะไรก็ไม่รู้
ตลาดวานอน
โอ้ไปหาคุณแล้ว
ที่วานอน ใหญ่เลยได้แม่
มันใกล้ตลาดคำตะกร้า
โอ้ยแม่สิไปหา
คำ
ตลาดคำ
หันแล้ว
ตะกร้าบอก
ตะกร้าเนาะ
ครับตลาดคำตะกร้า
เก้า ใหญ่ได้แม่
ตลาดใหญ่
ตลาดคำตะกร้า
เอาจริงๆแม่แม่ถามดีๆหน่อย
ลูก
อีแม่น่ะต้องไปเปิดร้านอาหารร้านแรกทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็อาหารปิ้งย่างส้มตำเป็นร้านแรกเหมือนที่หนูจะขายเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาหายายนะ
ของแบบเนี้ยร้านแรกเหมือนกัน
โอ้แม่แม่ตอมน่ะ
ของนัว
จองน่ะ
ค่ะ
ยายที่ยาย
จองแล้วเนาะ
อันอันหนูก็คงจะอยู่ปลายไม้
มาเข้ามานะคะอย่ากวนยายเด้อยายอ่านไม่เก่ง
เพราะว่าหนูไม่มีเงินซื้อ
อ้าวก็ว่าวจังสั้นล่ะแม่เฮ้ย
ยายไม่รู้เรื่องยายไม่รู้เรื่อง
ซูเปอร์มาร์เก็ตหนูก็จะอยู่เทิงยอดไม้
แต่ว่าแม่น่ะจะจะขายอยู่บนรถได้
บอก
เอ้ยก็แบบนั้นแล้วว่างคือปลาต้อยปลาดำนี่แหละ
แสดงว่าคนซื้อก็สอยเอา
ใช่ค่ะ
เขามาซื้อก็ฮุบไว้
เอาเอาโค้กให้หน่อยแก้วนึงหนูก็ก็จะทำเหมือนเรามีชักลอกอ่ะ
เออเออ เออเออ
เอาทำเหมือนชักลอกนะหนูก็หย่อนลงมา
แล้วก็หย่อนไปให้ใช่ไหม
มาได้เงินเฮ็ดฮอดซักลอกเสร็จก็รวยพอแห้งอยู่ไร <laughs> นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จังได กระเด็นหัวได้เลยบอกโอ้ไม่ได้กินแล้วบัดนี้ จะเสร็จบ่เนาะบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยสมตำ
คุณทุกท่านนะคะ
ช่องแม่ออฟกกอกขอขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าสวัสดี
เสร็จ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 
ค่ะ
ค่ะ
เข้าตาเลย
สวัสดี